ครับผมผมเป็นช่องการเกษตรนะครับ
เออ
วันนี้ก็ให้น้อง
มันเลี้ยงวาย
มาเอาตั๊กแตนนะครับ <laughs> นี่นะครับเพราะว่าเมื่อคืนฝนตก แม่ก็มาด้วยนะครับ
อ่ะหนู
ออกมาทำไม
นี่น้องก็มาด้วยอ่ะเปิด ก็เก็บขี้ได้แล้วประมาณสามถุงปุ๋ยนะครับ
สาธุปุ๋ย
การปุ๋ยใหญ่เลยนะครับ
เอามาว่ะเทละคน
มานี่
ไม่ให้ออกอะไรเด้อ
อู้เตะใส่มือหนูเลยว่ะ
ก็เอารถมาเอานะครับครับ ก็จะทำการ เอาท่อออกมานะครับ แล้วก็พับรวบ นี่นะครับ บริเวณนี้ ก็จะ เอาไว้ตากปุ๋ยนะครับทำ ตากปุ๋ยก่อนนะครับ
ปัดออกไปก่อน
โอเคครับเรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> ออกได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยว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 ตัน
นี่นะ
เดี๋ยว
ได้ไหมได้ไหมเนี่ยได้ไหม
เอาเอา ต้องตัวผมมาย่างไร นี่มัน
โอ้โห สุ่มวัยรุ่นขาดของนะวันนี้ก็มาเอาของ ไปแล้วนะเอาไปเลี้ยง นี่ครับผมตอนนี้ก็ใส่รถเรียบร้อยแล้วนะครับผมรีบกลับบ้านนะครับ อ่าอากาศเริ่มร้อนแล้วนะครับ ไป โอเคเรียบร้อยแล้วไป นี่นะครับ โอ้โหโล่ง นะครับ ไปกันเลยครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นที่ตากปุ๋ยนะครับผม ก็ต้องยก ยกพื้นขึ้นไปอีกนะครับ ประมาณ ห้าสิบเซนนะครับผม นะครับ อันนี้ที่ ก็จะเอาไปทำปุ๋ยนะครับผม โอ้ได้เยอะมากเลยครับ ก็ได้ประมาณสามถุงปุ๋ยนะครับถ้าเกิดว่าขายก็ ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับประมาณนี้นะครับไม่มากนะครับ ก็ถือว่า ยังได้อยู่ครับ โอเคครับผมสุดท้ายนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องการเกษตรด้วยนะครับผมสวัสดีครับ